สวัสดีลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาส่งงานนะครับ ชุดนี้ก็จะมียกยิงอยู่ สิบสาม กระบอกนะครับ แล้วก็มีทรงกำคอ รางไม้อยู่อีกสองนะครับ ถ้ายกยิงเป็นรางอลูมิเนียมจะมีอยู่ สิบเอ็ด กระบอกนะครับ ชุดนี้ ก็มีไม้ประดู่กับพี แล้วก็มีมะลิดอยู่หนึ่งกระบอกนะครับ ยกยิง ยกยิงรางอลูมิเนียมงานสั่งจองประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นรางไม้ คิวก็ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันนะครับ การสั่งจองงานผมจะไม่มีมัดจำนะครับ การสั่งจองก็คือแจ้งชื่อ ที่อยู่เบอร์โทรไว้นะครับ ผมจัดลงคิวให้ นี่นะครับ เป็นกระพี้เขาควายนะครับ ตัวนี้เป็นไม้ประดู่นะครับ แดงๆ แล้วก็มีไม้สักอยู่สามกระบอกนะครับ นี่นะครับ ลายสวยๆนะครับ ไม้สักนะครับ นี่นะครับ กระบอกนี้เป็นมะลิดนะครับ ลูกค้าเอาปีกค้างคาวแบบแกะลายนะครับ ห้าสิบห้าเซนนะครับ กระบอกนี้ นี่ก็เป็นไม้ประดู่นะครับ เล็งรางนะครับ ลูกค้าตัวนี้เอาเป็นเซฟข้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นไก่นกนะครับ เซฟนะครับ ปลดเซฟยิงประมาณนี้นะครับ ถ้าพร้อมยิง รางไม้ประดู่นะครับ จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับ ใส่เซฟข้างเพิ่ม สามร้อย สามร้อย บาทนะครับ สนใจแบบไหนก็สอบถามมาได้นะครับ ดำๆนี่จะเป็นเป็นลายไม้นะครับ ไม่ใช่รอยแตกนะครับ นี่นะครับ เป็นลายไม้นะครับ น่าจะเป็นไม้แผ่นเดียวกันนะครับ นี่ครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ตามนี้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ หก สอง ห้า เก้า เก้า นะครับ id line แอท เก้า สอง เก้า ดับเบิลยู จี อาร์ อาร์ เอ็ม นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ ต้องการแบบไหนก็สอบถามมาได้นะครับ ราคานี้มีอุปกรณ์ให้พร้อมยิงนะครับ แล้วก็แถมลูกดอกให้อีกสามลูกนะครับ ชุดนี้ สนใจแบบไหนก็สอบถามมาได้นะครับ รางอลูมิเนียมก็ พร้อมยิงอยู่ที่ สองพันหกร้อย นะครับ ยกยิง ถ้าเป็นทรงมือสอด ทรงลูกซอง ราคาอยู่ที่ สามพันสามร้อย นะครับ ยังไม่ได้ใส่ล้อโรลเลอร์นะครับตัวนี้ เดี๋ยวสักพักก็ใส่ให้นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ